จ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ สวัสดีจากประเทศเยอรมนีและจ้าเพื่อนๆภาคใต้ของเยอรมนีนะคะ เป็นไฟบวกที่น้ำเคยพาเพื่อนๆมาเที่ยวไร่องุ่นทุกปีเนาะจ้าเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นน้ำธรรมชาตินะคะแล้วก็จะมีเพิ่นเอิ้นว่าแกนเซอร์นะคะแนะนำจะเอาให้เบิ่งเนาะจ้าเพื่อนๆเมื่อกี้เจ้าของอ่าของพักนะคะที่มาเซาเพิ่นอยู่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นมาอัน มาอยู่น้ำแป๊บหนึ่งนะคะให้ให้เพิ่นสิ้น ให้กันแกนเซอร์เพิ่นสิ้นแล้วเพิ่นก็ออกไปแล้วจ้ะ อ๋อเชิญ
Können wir nach hinten gehen? Gehen nach hinten.
Ja.
Oder er gehen raus. Eigentlich mag ich sie nicht. Ja, Massi.
Das muss jetzt noch schön auf.
Ja, ja.
Ja.
Also sie sind eigentlich nett. Wenn man keine Angst hat, dann machen sie eigentlich nicht.
Ja, wenn kennt.
Geht nicht ab.
<laughs>
Aber schnell.
Äh,
Ah, herrlich, ja. Schön.
Lassen wir uns das Essen hier hinbringen.
Ah!
<laughs>
Achtung, Kinder.
Ja, alles gut.
Es waren, sind jetzt neue drin im Langeck.
Ja, ja, und sehr nette. Zwei Junge.
Ja, ja, das ist doch schön.
Alles gut? Bist du genug?
Ihr seid aber schön brav, ne?
Bist du genug, ja? เมื่อเพื่อนๆน้ำใสๆอากาศมื้อนี้อ่า Wie viel Grad was?
Bitte?
Wie viel Grad?
Jetzt haben wir dreißig Grad.
สามสิบ
Mhm.
จานมือนี้นะมาหอดมือแรกนะคะเพื่อนๆสามสิบองศาจ้ะเพื่อนๆจะอากาศจะร้อนนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับคลองนะคะ เดินขึ้นไปอีกสูงๆกะจะเป็นน้ำตกนะคะเพื่อนๆแต่ว่ากำลังมาหอดจ้ะก็เลยเอาบรรยากาศให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะแนะนำจะลองไปถ่ายรูปกับอันแกนเสิร์ตนี่ด้วยจ้ะเพื่อนๆ